โยเอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม AK ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าเหนื่อยใจนะครับผมของ ROG Ally นะครับผมซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่ของ ROG Ally นะครับผมเรียกว่ามันหมดค่อนข้างไวมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นเกมแบบว่าใช้พลังงาน 15 วัตต์ขึ้นไปนะครับผมมันจะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหน่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ อยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นนะครับผมสำหรับชาว handheld นะก็คือตัว power bank นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ไปลองใช้งานเจ้าตัว USAMS นะครับผมตัวนี้เลยนะฮะ 65 วัตต์ 30,000 แอมป์มาแบบเต็มๆนะครับ ก็จะมาพูดให้ฟังเล่าให้ฟังกันว่าในเคสสถานการณ์จริงแล้ว มันจะใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อันดับแรกนะครับมาดูที่ ROG Ally ก่อนเลยนะผม ROG Ally นะครับผมเรารู้กันว่าแบตของเขาเนี่ยมีอยู่ที่ 40 วัตต์อาวใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นเกมนะที่ใช้ไฟเพียงแค่ 10 วัตต์นะครับ เปิด Silent Mode ได้เนี่ยพวก BlueStacks หรือเกมเล็กๆ ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นการท่องเว็บเนี่ยอันนี้จะได้ยาวๆเลยนะครับผมแต่ถามว่ายาวเนี่ยมันได้ยาวประมาณไหนนะเท่าที่ผมลองทดสอบดูนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นนะครับผมแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนเล่นเกมล่ะอย่างเช่นผมเล่น Monster Hunter World นะครับผมใช้ไฟเนี่ย 15 วัตต์ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใช้ไฟ 15 วัตต์จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะแต่ถ้าใช้ไฟ 25 วัตต์ มันจะอยู่ได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยผมก็setting ใหม่แล้วให้มันมีกราฟิกที่ดีขึ้นนะครับเผื่อเวลาเอาไปออก stream แล้วภาพมันได้ดูสวยๆหน่อย มันก็อยู่ได้ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับผมถ้าเล่นแบบ handheld ไม่ได้เสียบ power นะครับผมทีนี้เนี่ยถามว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมซื้อ ROG Ally มาเพื่อใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยเป็นหลักนะครับผมนั่นก็คือการเอาไปต่อ dock นะครับผมจริงๆแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่ต้องพูดถึง power bank ก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นสาย handheld นะครับผมมากกว่าไม่ค่อยเสีย power เท่าไหร่นะครับผมแบบว่าตั้งเป็น station นะครับอยากจะพกพา power bank ก็จำเป็นมากๆเลยนะครับผมอย่างที่รู้กันไปในคลิปเปิดกล่องนะครับผมว่าตัวที่ผมมีเนี่ยคือ 30,000 แอมป์ของ USAMS นะครับผมชาร์จ 65 วัตต์นะครับผมได้ลองทดสอบนะครับผมเล่นเกม Monster Hunter World นะครับผมจากที่สังเกตนะครับผมเจ้าตัวนี้สามารถที่จะทำให้ ROG Ally นะครับผมเล่นด้วยไฟเทอร์โบ 30 วัตต์ได้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพียงแต่ว่าครับเท่าที่ผมสังเกตนะ เมื่อเข้าถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 70 ลงไปนะครับผมหรือ 80 ลงไปผมไม่มั่นใจ มันจะเปลี่ยนการทำงานของตัว power bank จากเดิมที่เป็นการ fast charge แบบ 30 วัตต์เทอร์โบนะครับผมของ ROG Ally ลดลงมาเป็นแค่ PD charge เฉยๆ ซึ่งมันทำให้การใช้งาน ROG Ally มันไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่า ROG Ally เนี่ยเวลาเราเสียบชาร์จอยู่เนี่ย มันจะได้ไฟสูงสุดเลยก็คือเทอร์โบ 30 วัตต์ใช่ไหม ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งครับ มันเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ 25 วัตต์เองนะครับผมแล้วก็การชาร์จไฟเข้าเนี่ยก็ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพียงแต่มันก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับในการที่มันปรับตัวสเปคของมันลงมานะครับผมนั่นก็คือการชาร์จนะครับยังเป็น PD อยู่หมายความว่าเราเล่นเกมไปแบตเตอรี่ก็ยังขึ้นอยู่นะครับไม่ได้ไหลไปไหนนะครับผมไม่ได้ว่าชาร์จไปเล่นไปแล้วมันลดมันก็ยังขึ้นตามปกติอยู่นะครับแต่แน่นอนมันก็มีข้อเสียนะครับคือพอมันไม่เทอร์โบ 30 วัตต์แล้วเนี่ยมันเลยทำให้บางเกมนะครับผมที่ต้องเล่นไฟ 30 วัตต์เนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ถึง frame rate ก็จะร่วงได้นะครับผมอย่างมอนฮันผมเนี่ยพอเล่นไฟไม่ถึง 30 วัตต์ก็มีบ้างร่วงนิดนึงแต่ว่าไฟ 25 วัตต์มันก็ยังพอจะเล่นได้ลื่นๆอยู่นะครับผมแต่ค่อนข้างเห็นได้ว่า frame rate มันตกลงมานะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะครับมันอาจจะเป็นระบบของเขาที่ทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีความร้อนมากไปหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน 30 วัตต์ได้ตลอดมันก็จะดีมากๆนะครับผมอันนั้นคือเรื่องของการจ่ายไฟนะครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องของความจุกันตัวนี้ความจุ 30,000 แอมป์นะครับผมอย่างที่ผมบอกผมลองใช้ไปจนแบตเตอรี่ของ power bank มันเหลือประมาณ 70 นะครับผม 80-70 ประมาณนี้แล้ว มันปรับความเร็วลงใช่ปะ ผมเล่นได้ประมาณไหนนะครับผมเล่น Monster Hunter World นะครับผมลง Guiding Land ไปชั่วโมงหนึ่งนะครับแบตเตอรี่จาก 100% เลยนะ จาก 100% เหลืออยู่ 50% ครับผม 1 ชั่วโมงใช้ไป 15,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถามว่าสำหรับผมมันเหลือไหมพูดตรงๆนะเหลือครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ลองเอา ROG Ally นะครับไปเล่นนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติหรือว่าจะไป กินข้าวอะไรที่ไหนก็มีพกไปบ้างนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Ally เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราแค่ไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้นะ แล้วจะพกไปเล่นแบบว่านิดหน่อยเนี่ยมันก็ได้นะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปในสถานที่ที่อาจจะไม่ได้นั่งพักบ่อยอย่างเงี้ยROG Ally ก็อาจจะค่อนข้างหนักกระเป๋านะครับผมค่อนข้างหนักกระเป๋าแต่ว่าถามว่ามันเหลือไหมผมบอกเลยนะครับว่ามันเหลือๆเลยนะฮะโดยความที่นะครับผมแบตเตอรี่ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ด้วย pacing เนี่ยที่ 1 ชั่วโมงกินไป 50% นะครับหมายความว่าเราจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มซึ่งถามว่ามันเหลือๆไหมสำหรับผมมันก็เหลือๆนะครับผมคือตั้งแต่แบต 100% ของ power bank ใช่ไหมเล่นไปชั่วโมงหนึ่งหายไป 50 แล้วก็ estimate นะครับผมว่าอีก 50% ที่เหลือเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเหมือนกันรวมกับแบตเตอรี่ของตัว ROG Ally นะครับผมอีก 1 ชั่วโมงนะครับผมทำให้เราเล่นเกมได้รวมแล้ว 3 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมซึ่ง 3 ชั่วโมงกับการออกไปเล่นพกพาข้างนอกผมก็คิดว่ามันเหลือๆอยู่แล้วนะครับผมมันเหลือๆอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่าการใช้ไฟของผมในการเล่น Monster Hunter คือ 25 วัตต์เทอร์โบนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วด้วย pacing ประมาณนี้มันทำให้ตัว power bank นะครับผมกับเครื่องเล่นเกมของเราเนี่ยมันสามารถเล่นไปได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นนะผมใครที่เน้นฟาร์มยาวๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ครับมาสั้นๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงคอนเทนต์อะไรนะผมใครมีไอเดียคอนเทนต์ใดก็สามารถที่จะ แนะนำกันได้นะผมอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมประมาณนี้กันครับสำหรับ part นี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมโดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา 20 บาท 30 บาท และ 50 บาทครับส่วนวิธีที่2นะครับคือการใช้ Link Shopee ของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเอา Link Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผมส่วนวิธีที่3นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ QR code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ